จ๊ะเอ๋ ทำอะไร ไปไหน ไปไหน ฮะ ไปไหน ไปไหนครับ ไปไหน เหงียวเหงียวจะไปไหนครับ ฮะ อะไรลูก หาอะไรอยู่ หนูหาอะไร หนูหาอะไรลูก ไปไหนอะ ดมหาอะไรอะลูก หืม หาอะไร อ่ะ เหงียวเหงียวหาอะไรอะลูก แล้วเรานั่งซุ่มใคร เหงียวเหงียวครับ เหงียวเหงียว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เนี่ยแม่สงสัยมากเลยว่าหนูซุ่มหาอะไรลูก ดมดมหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หรือว่าจะหาเขียด กินอะไรอ่ะลูก ไม่ได้กินครับ ยังไงวันนี้ วันนี้ไม่คุยหรอ วันนี้ไม่คุยกับแม่หรอ หืม อ่ะคัน ว่ายังไง ว่ายังไง ฮึบ ฮึบ กึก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  <laughs> ขอนก็ไม่ได้มั่นคงเลยนะลูก ขอนก็โยกไปโยกมา ฮะ เอ๊ะ <laughs> ทำอะไร เล่นคนเดียวเหรอ เล่นคนเดียว ฮึบ ไม่มีใครเล่นด้วย เอ้ย เอ้ย ไม่มีใครเล่นด้วยก็เล่นคนเดียว ฮึบ ไปละ ไปแล้ว